สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในรายการขับรถขับของคนรักรถกับผมฉ่างอาคม รวมสุวรรณ สำหรับรถที่ผมนำมาใช้รีวิวก็คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสองศูนย์ ดี M Sport แอล ซี ไอ Facelift ราคา สามล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นรถยนต์รุ่นปรับโฉมประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน เจ็ดจุดห้า วินาที และมีความเร็วสูงสุดประมาณ สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรื่องของล้อเราไม่ควรล้อเล่น เพราะล้อคือส่วนประกอบสำคัญที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างตัวรถและพื้นถนน หากเกิดความผิดพลาดจากตัวล้อ คุณอาจจะต้องจ่ายค่าเสียหายด้วยบทเรียนราคาแพง นั่นหมายถึงชีวิตของคุณเองครับ โดยเฉพาะนักขับมือใหม่ คุณรู้หรือไม่ว่ารถยนต์ที่คุณขับอยู่นั้น เติมลมยางอยู่ที่เท่าไหร่จึงจะเหมาะสม ถ้าคุณยังไม่แน่ใจ วันนี้ผมมีคำตอบมาอธิบายครับ เรามาดูที่ตัวอักษรหรือตัวหนังสือสัญลักษณ์บนแก้มยางกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เราสังเกตเห็นในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า คันนี้ก็คือเป็นรถที่ใช้การขับเคลื่อนด้วยล้อคู่หลัง รถเยอรมันส่วนใหญ่ในทุกวันนี้เนี่ยจะใส่ยางหน้าเล็กกว่ายางหลังครับ คันนี้เนี่ยยางหน้าไซส์ สองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด ร้อย วาย มันบอกอะไรกับเรา ตัวเลขแรกเลยก็คือ สองสี่ห้า คือขนาดความกว้างของหน้ายางครับ สัดส่วนเป็นมิลลิเมตร ตัวเลขที่สอง สี่สิบห้า ก็คือความสูงของยางเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของขนาดความกว้างของหน้ายาง เมื่อเอามาคูณ สองสี่ห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบจุดสองห้า มิลลิเมตร นี่คือความสูงของแก้มยางนะครับ ส่วน R ก่อนที่จะเป็นตัวเลข สิบแปด R คือยางเรเดียลครับ ที่มีเส้นใยอยู่ข้างในเป็นเส้นใยทำด้วยโลหะเสริม คำว่า สิบแปด อันนี้ก็คือขนาดของล้อครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด นิ้ว ส่วนตัวเลขสุดท้าย ร้อย วาย หมายความว่าเป็นยางที่สามารถรองรับความเร็วได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ยางเราผลิตเดือนปีเท่าไหร่ ปีหนึ่งเรามี ทั้งหมดประมาณ ห้าสิบสอง สัปดาห์ ตัวเลขของยางเส้นนี้ก็บ่งบอกไว้ว่าผลิตเมื่อสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบ เราสามารถเช็คตรวจเช็คได้นะฮะสำหรับเดือนแล้วก็ปีที่ผลิตยางเส้นนี้ ค่าของการเติมลมเนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดของล้อและยาง การตรวจสอบเอ่อแรงดันลมยางที่ถูกต้องส่วนใหญ่จะมีระบุอยู่ในคู่มือซึ่งอยู่ในรถ แล้วก็บางบริษัทรถยนต์ก็จะมีสติ๊กเกอร์แปะอยู่ที่เสากลางนะครับ อย่างเช่นคันนี้เนี่ยใช้แรงดันลมยางด้านหน้าประมาณ สามสิบแปด ส่วนด้านหลังประมาณ สี่สิบห้า พี เอส ไอ ผู้โดยสารเต็มคันรถนะครับ ห้า คน รถยนต์โดยทั่วไปใส่ยางที่มันใหญ่ขึ้นแรงดันลมยางก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันกับขนาดของล้อที่เพิ่มเข้ามาไม่ควรตรวจเช็คแรงดันลมยางในขณะที่รถยนต์วิ่งจะทำให้ยางเกิดการขยายตัวและยางมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติเพราะฉะนั้นการตรวจเช็คแรงดันลมยางที่ถูกต้องก็คือตรวจเช็คทุกครั้งก็ต่อเมื่อรถยนต์จอดนิ่งๆอยู่กับที่เท่านั้นครับ ยางอ่อนเกินไปหรือแข็งเกินไปมีผลต่อการขับขี่นะครับถ้าเราเติมลมอ่อนเกินไปอย่างแรกเลยก็คือรถจะกินน้ำมันมากขึ้นนะครับอย่างที่สองก็คืออันตรายเริ่มมาแล้วอุณหภูมิของแก้มยางเนี่ย ที่มันรับน้ำหนักรถทั้งคันขณะที่วิ่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทางตรงหรือการเลี้ยวแก้มยางที่มีลมยางอ่อนเกินไป จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วอันนี้อันตรายนะครับจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นได้อันนี้เนี่ยสำคัญมาก ถ้าลมยางแข็งเกินไปสิ่งแรกเลยก็คือมันจะไม่ได้ระเบิดนะฮะแต่มันจะทำให้เกิดอาการสั่นสะเทือนนั่งไม่สบายดอกยางบริเวณตรงกึ่งกลางของล้อเนี่ยสึกหรออย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นควรที่จะเติมลมยางตามที่ค่ามาตรฐานกำหนด สำหรับการขับรถทางไกลบางท่านก็จะมีการเติมลมยางเผื่อคือเติมมากกว่าที่ค่ามาตรฐานกำหนดสักสองปอนด์อันนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าเราเติมเผื่อไว้ก่อนโดยเฉพาะยางแก้มเตี้ยเนี่ยเวลาตกหลุมเนี่ยแก้มยางมีสิทธิ์ฉีกแล้วก็อาจจะเสียหายถึงล้อได้เลยเพราะฉะนั้น เติมเผื่อสักสองปอนด์ครับ เวลาลมยางอ่อนสังเกตด้วยสายตาก็อาจจะเห็นได้ว่าถ้ายางลมอ่อนนั้นแก้มยางตรงนี้จะป่องออกมาหรือว่าใช้มือกดเนี่ยจะกดลงไปเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลย เรามาดูที่ดอกยางว่ามีอะไร อยู่ข้างในหรือเปล่าอย่างเช่นพวกตะปูหรือว่าเศษหิน แล้วก็ข้อสำคัญเลยก็คือสำหรับคนที่ชอบขับรถทางไกลเนี่ยบางทีตะปูตำเราไม่ได้ยินการฟังเนี่ยยางโดนตะปูจะรู้ได้ยังไง ถ้าเราไม่ได้เปิดเพลงดังนะครับ ยางโดนตะปู จะดังตับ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 ยิ่งตะปูหัวใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดังสนั่นมากเท่านั้นควรจะต้องรีบหาร้านปะก่อนอย่าเพิ่งไปดึงมันออกนะฮะเพราะว่าถ้าดึงออกเมื่อไหร่ก็คือยางรั่วมานั้นเลยให้ตะปูนั้นเสียบอยู่ก่อนแล้วรีบไปหาที่ปะยางอย่างรวดเร็วใช้วิธีการปะแบบ stream อย่าใช้วิธีการปะแบบเสียบยางเข้าไปแล้วดึงออกนะครับอันนั้นเป็นการปะที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงมากเท่าไหร่ ขณะขับขี่เนี่ยถ้ายางเกิดแตกขึ้นมาอย่างแรกเลยนะฮะ ออกให้พ้นจากไหล่ทางครับไหล่ทางก็จอดไม่ได้ครับไหล่ทางบริเวณไฮเวย์มอเตอร์เวย์ทางด่วน ผมบอกเลยว่าอันตรายมาก ถ้าแตกบนทางด่วน ไม่ควรอยู่หลังรถนะไม่ควรยืนอยู่บริเวณหลังรถให้มายืนอยู่หน้ารถแล้วถอยไปอีกไกลมากเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นในลักษณะที่รถที่วิ่งมาข้างหลังเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนมาชนรถคุณทำให้ คนตกลงไปเสียชีวิต ข้างล่างทางด่วนเนี่ยเยอะมากอย่างที่สองถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วรถคุณ มียางอะไหล่ ก็ ออกแรงกันหนักหน่อยนะฮะต้องถอดล้อขึ้นแม่แรงแล้วก็เปลี่ยนยางอะไหล่ด้วยตัวของคุณเองแต่ถ้าเป็นผู้หญิงผมแนะนำให้จดเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้ที่พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือในขณะที่คุณประสบเหตุยางรั่วยางอะไหล่ที่มีขนาดเล็กกว่ายางล้อปกติเนี่ยไม่สามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงนะครับการเลี้ยวก็จะไม่เป็นธรรมชาติเท่ากับยางปกติเพราะฉะนั้นควรขับด้วยความระมัดระวังก่อนที่จะวิ่งไปถึงร้านยาง ควรใช้ความเร็วต่ำนะครับไม่ควรขับด้วยความเร็วสูงเพราะอันตรายครับ ก่อนที่เราจะใช้รถทุกครั้งสิ่งแรกเลยนอกจากการตรวจเช็คสภาพของยางแล้วก็แรงดันลมยางแล้วเปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็เอายางอะไหล่ออกมาเช็คลมเมื่อเราวิ่งทางไกลแล้วเราไม่ได้เติมลมยางอะไหล่ยางอะไหล่เส้นนั้นก็เท่ากับสากกระเบืออันหนึ่งดีๆนี่เองนะครับทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเรื่องล้อไม่ใช่เรื่องที่จะมาล้อเล่นมาเป็น member ขับรถกับเราสิครับ